อยู่ที่ไหนทำไมไม่บอกฉันสักครั้ง ไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่นต่อสายเธอทั้งคืนก็เธอนั้นฝากข้อความให้กันไปเลยไม่รู้ มีเรื่องอะไรต้องเจอ ได้รับในข้อความว่าไม่สักนาทีโทรหา กัน ถ้าวันนี้ทำไมไม่ยอมโทรกลับหากัน อยู่ที่ไหนทำไมไม่บอกฉันสักครั้ง ไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่นต่อสายเธอทั้งคืนก็เธอนั้นฝากข้อความให้กันไปเลยไม่รู้
อะไร
มีเรื่องอะไรต้องเจอ ได้รับในข้อความว่าไม่สักนาทีโทรหา กัน
ให้อีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งส่งท้ายนะ อีกเพลงหนึ่งส่งท้ายนะเดี๋ยวลงไลฟ์ละเกินเวลาละ
ไม่ว่า
เพลงส่งท้ายเพลงส่งท้าย
เอาช่วงนี้เราไปที่บ้านกันหรือว่าในช่วงที่เราหน่อยแล้วกันนะคะ
ไม่ขึ้นแล้วฮะวันนี้ไม่ขึ้นเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้ทีเดียวเลย ไม่มีเสียงเอ้า
ยังจะเมาอะไร เมาได้
เมาดิเดี๋ยวค่อยเมาเดี๋ยวลงละเดี๋ยวลงละมัน อีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวให้เมาเลย ฮะ intro คุ้นจัง คนเยอะฮะ
ขอนิดนึงให้จะดีเจกัน
มา
พอ
วันจันทร์ฉันคอยดูวันอังคารก็คอยดู
ไม่เจอเธอ
ว่าเธอเดินไป
เมาเลยอีสามคนอะไร
พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มี
กิมจี้กิมวาง
ว่างเปล่า ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหน
ยังละนมแตงโบกอยู่
ที่ใจ จะย้อนมาสู่วันเก่าเก่าของเรา
แต่งไป โอเลียนมือครับกูจะบ้า
มันแล่ มันแล่
บักคัดมือมันล่ะ
วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ
ให้กินช้าง
วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอ
โอ้
กูมากกินช้างเลย
รับ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือว่าอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
อะไรอ่ะอีกคนอะไรเนี่ย
หนาวอ่ะนึกว่าช้างน้อยอ่ะกูจะบ้า
มา มา ฮะ อ๋อให้พี่ทักไปเลยใช่ไหม
ทรีปาร์คฮะทรีปาร์ค
มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลือนลางมีนาก็ยังเหมือนอ่อน เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมีถุนาว่างเปล่า
แล้วจะออกว่า ไหน
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้
มึงออกว่า
ฮะ
อีกกี่เดือนหรือ
มาเอาไก่อ่ะ
ไก่สิ
ใจอีกปี
แม่งสอนกูจะบ้าออกไปลูก
กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้
เดือนหรือว่าอีกปี
กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี
กี่หมื่น
ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
ใครเป็นคนจัด อีนม เงา
ลูกเล่นเซล
ชิลมากใช่เตะบอลไม่ได้เตะบอลฮะ
ลูกเล่นเซลอ่ะมึง
เงาไต่ฮะ
กูจะไปลงแล้วอันนี้กูชอบจังเลย
หน้าหมองเล็กคนเดียวเลยไหน
มันแล้วมันจะทำยังไงอ่ะ
ไม่แน่ใจ
ก็ทำเองดิ
ไม่มันเหมือนกับ
ก็ทำแบบฝั่งไม่ถนัดก่อน
เออ เออมึง
ไม่
เออ
บุริ มืออีนี่กับคุณ
<laughs> งาของนี้ ตรงนี้ไปเรื่อย
เอาเลยเวลาลูกค้าทำเล็บเสร็จก็ต้องถ่ายรูปไปใช่ไหม
ก็ต้องถ่ายค่ะลูกจะไป
อ่า
เอาไป PR เหรอ
ก๊อปรูป
เอาก็ใช้ก็ไม่ได้เล็บก็เล่หน้าก็เล่โอ้โห
ก็ต้องเปลี่ยนให้เขา
เขางงนะว่านี่เล็บมือกูเหรออย่างเงี้ย
ทุกคนงงหมด
<laughs>
เหมือนมื้อสาวจีน นี่ไงเป็นไงล่ะ จ้า
เพลงสุดท้ายได้ลงแล้วนะ
โอ้
ออปชั่นเปลี่ยนสีไปดอก
ก็มาก็ทำให้ดูสดใสน่ารักขึ้น
ไหนเนียวเจอสคบลงแน่ดอกดอกกูในโลก
ไม่เจอมันแต่งหน้าค่ะเราไม่ได้แต่งสีเราแต่งที่หลังมือ โมลิ
ไปหมดเลยอ่ะ
มือจากสวรรค์
พี่ได้ยินเงาอี
มันก็ต้องมีบ้าง ใครจะมาสวยเป๊ะจากหีพ่อหีแม่
ฉันก็ไปไม่มีตะเกียงข้างฉัน โลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่า อยากอยู่กับเธอ ใจก็รู้ดีในเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วางแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อให้ฉัน
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
ฮะ
แล้วไปไหนต่อ
หลักสิ
เอาหลับกันเหรอ ด่าง่าย
ไปละ
คนอื่นเขาไม่เห็นร้องเลยร้องอยู่คนเดียว
กูก็กัด ปกติอยู่บ้านนี่ก็คือ
ไปไหนแล้ว
เออ วันแอร์เซา
โดนแช่งด้วยเหรอ เออเหรอกูอ่านกูฮะ หลอกเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ทำไม ใคร
ใครอ่ะที่แช่งอ่ะ
แช่งไหน
ที่ในคลิปอ่ะ
คลิปอะไร
คลิปที่เอาลงอ่ะ
อ๋อปอบรู้
ครับ อู้จะอันเลยครับ
อันนี้คือ 0.001 แต่ถ้ามึงไปฟังจริงๆก็คือแบบ ตาย
ขอบคุณที่มาดูกันนะฮะ
ฟังแบบเจ็บ
ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันนะฮะ
ขนาดแรกแป้งเหรอ
ถ้า 100%ตั้งใจอยู่ให้เป็นชั่วโมงแล้วนั่น
รักทุกคนนะครับ พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันในไลฟ์นะฮะขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะ
คือตอนตีกูแบบ โอดมาไหวกูก็เลยออกไปถ่าย
ก็นั่นคือหลานเหรอหรือว่าน้อง
หลานชะนีแหละ หลานกูจะแบบนั่งฟังมาไหวอ่ะ จนต้องแบบมานอนก็กูอ่ะ แจ้งแบบ
โอ้เวอร์
พูดถึงบอกไฟกลับบ้านเร็วกูจะกลับตอนนั้นกลับ รับแล้ว ถ้าเวลานางออกจากบ้านแล้วกูปล่อยออกอ่ะ เลยบ่ค่อยได้เจอนางแต่ช่วงนั้นมันลีกหนีมาละเนี่ยน้ำท่วม
คิดเนาะ
เออ พ่อกูบอกค่อยอย่างนั้นนะแต่น้อยๆนะ
สมัยเฮียนจะเป็นอย่างนั้นนะ
พอสมัยเรียนคือกูบ่ค่อยได้เจอนางคือ มาเจ้ามาปุ๊บ กูกับอาบน้ำแต่งตัวมาโรงเรียนนางก็ยังบ่ตื่นตัว แต่ว่าพอตอนเย็นกลับปุ๊บมันก็แม่ก็มาครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะฮะ
แล้วนางก็รับไปแล้ว นางบ่ค่อยได้ใส่ใจอย่างกูไงเพราะว่ากูชอบไปเล่น 4-5 ทุ่มเนี่ย
ไปแยกย้าย
บางแต่ก็ขี่รถเครื่องปิ๊กกับเพื่อนอย่างเงี้ย
ขอบคุณของขวัญ ขอบคุณของขวัญที่ส่งกันด้วยนะฮะ ขอบคุณนะครับ
แต่พอแบบจะเป็นช่วงที่พี่เทอมไปไหนกูก็ไปอยากอยู่บ้านกูก็ต้อง
โหแล้วมันธรรมดาขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
โอ้ยหนุ่มเบา
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป
ติดหมดติดมอยตายกัดตายไก่อยู่ไหนก็บ่เจริญเนี่ยเอียว่าหมดเออ
ไปแล้ว
ขอให้อยู่ไหนก็บอกไม่อันที่กินของหุ้กันฮือยากคือตายหันอยู่ไหนก็ตายอยู่หันแต่ยาประมาณเนี้ยมึงโอ้ยพอยกูจะมาตุ๊ดมาเนี่ย กูตึง ปกติกูจะบอกให้อยู่บ้านเพราะนางเวลานางเมาหรืออันเวลานางเมานางก็จะ
พ่อมึงเหรอ
แจ้งเจ็บน้อยแต่ถ้าบ่เมาก็คือ ก็จะแจ้งอยู่แต่กับแบบ
พ่อมันชอบด่ามึงเหรอ
แวบๆด่าทุกคนในบ้านไม่เว้น
เหรอปอจริงเหรอ
ไม่นะพูดแบบว่าไม่ให้พูดไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดมันก็เกินไปอ่ะ
ก็คือแจ้งกู แบบว่ามึงอันนี้คือเรื่องแบบ แค่แบบ นางไปกินเหล้ามา นางไปกินเหล้ามาแล้วก็แบบว่า คือปกติอะจะมีแม่จะเอาน้ำใส่ตลอดแล้วเขาเนี่ยก็คือเหมือนแม่อะมันมีน้ำเพื่อใส่แล้วโมกูอ่ะก็เลยไปเอาน้ำแห้งที่เขาแจกรถทัวร์มาใส่ แต่ตู้เย็นมันเต็มเพราะว่ามันก็จะมีของกินคนอื่นก็เลยเอาใส่แค่4 ขวด กูหยิบมา1 ขวดน้องกู1 ขวดหลานกู1 ขวดแม่กู1 ขวดกันหมดละ
ก็เรื่องคนเดียว
แล้วเขาเนี่ยก็คือคนที่หยิบคนสุดท้ายก็คือหลานกู แล้วก็หยิบเสร็จนั่งเอาไว้นั่งเท่านั้นนั่นนะบอกกูเดินเข้ามาแล้วก็ มันมีน้ำกินจะกินน้ำเย็น ด่าเลยด่า ถ้าที่น้ำกับตักเท่านั้น ก็ยังมาเอาใส่ กะเอาน้ำแข็งก็มีอย่ามาใส่อย่างเงี้ยนะ อยากกินน้ำเย็นก็กินของแม่ก็ได้เพราะของแม่ก็เหลือ เออ ขนาดแก่ยังกินถ้วยเดียวกัน กูก็งงตอนแรกกูก็นอนอยู่นอนพอสลึงเสียงอะไรอย่าง สักกำกัน เอ็กคนเอ็กคน จริงๆมันมีมากกว่านั้นแต่กูตักเอาแค่นั้นเพราะว่าน้ำอื่นมันแพงมากไง กูก็เลยไปตักในไลน์กลุ่มผู้ใหญ่บ้าน กูเลยบอก ช่วยจิ้มเจ้าป่อเป็นบ้า ลงในไลน์กลุ่มหมู่บ้าน ก็ยุดเลยยุดจมเลยแล้วก็แบบเขาก็มาบ้านกู ถ้านักกับแบบ เกลียดกูขึ้นไปแหม แล้วกูบอกเลยว่า ถ้าจะฆ่าจะแกงจะตีกูน่ะจะทุบกูน่ะย่าเลยแต่อย่าลืมนะถ้าปีหน้าประเมินน่ะกูจะบอกปออาดว่านิสัยจะอีบอกมอดเป็นผู้นำเพราะกูฮู้จักกับคนที่แบบมาประเมินเป็นปลัด
พ่อเป็นปอเหรอ
ฮะ
เป็นปอครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านมาไหน แต่ว่าคนที่มาประเมินอ่ะคือเป็นรุ่นพี่กูที่โรงเรียนเป็นปลัดพอรอบเนี้ยที่ประเมินกูกับไปเขียนประเมิน เร็วกูก็เลยบอกอ่ะ ดู
เอาเลยเหรอ
เคยฟังปะเคยฟังเพลงนี้
คงคู่เลยเหรอ
กูเลยจะแต่งจะฮักเก่านี่เลยกูไหว มึงว่าบ่ไหวอ่ะ
กูเข้าใจ
ถ้ามันจิตใจผู้หญิงเนาะ <laughs> โอ้ แต่บางครั้งมันสะเทือนใจจริง ก็ไม่ติ ก็ไม่ติไหนก็ไม่ติไหนพ่อแม่เจ๊กูตัวเก่า
ชอบเหมือนกัน ชื่อเพลงร้อนตัวร้อนตัวปะ
กูจะไปว่าอย่างบอกว่ากูบอกฮักมามีก็บอกสักตัว มึงแจ้งกูว่า
ว่า
ตัวกันไม่ได้ บอกมาได้
ใครอ่ะเสียงดังไวๆทำไม
อ่า
งงที่เธอ
อะไรนะ
พี่โดง
ลงรักใส่
<laughs>
พี่โดงมาเหรอ
เรื่องไปอย่าร้อน ใจ ยังดีอยู่ที่
ไม่แต่อย่างนี้
ฮะ โอเคเจอกันมันผูกโทรมาเนาะ
ตั้ง
เออ
ปิดบังเอาไว้ เมื่อที่เธอลงรัก
อะไร
ปิดบังเอาไว้ เติมให้กูก่อน
ขอฉันไปเตียงท่านกันนะคะ ขอบคุณงานเพลงอย่าร้อนตัวนะอย่าร้อนตัวนะ
อุ้ย จะลงแล้วก็ไม่ได้ลงสักทีมีเพลงมาชอบอีกแล้ว
ทำอะไรไหว
เติมให้มันก่อน
อันนี้ทางฉันชอบสุดท้ายก่อนแล้วกันขออนุญาตทิ้งท้ายสัก เรื่องของงานเพลงแล้วกันนะ0.5 ผลงานเพลง
เพลงอะไร
อยากจะยิ้มให้เธอทุกที
ไม่ได้
ที่เจอกัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
อยากจะสั่งให้เธอได้สั่น
ให้มือได้สั่น เมื่อต้องเห็นภาพเธอ
เมื่อเธอเห็นภาพเธอตรง
ข้างกา
ข้างกาย
ยไม่อยากให้ใคร
เธอ
ว่าความทำตัวร้ายกลายเป็นผู้ร้ายแต่ว่าถึงยังไง
ร้ายและเป็น
โค้ด
ฉันก็ โกรธเขาเสมอเกลียดเธอที่จริงแค่ทุกสิ่งที่เป็นวันนี้
ใครอะหลอกเพลงใครอะ
มันทำใจไม่ไหวสักทีกับความรู้สึก
ใครอะ
เจ็บลึกที่อยู่ในใจ
อ๋อวันนี้
ใจ ออกกอด
อ้อมกอดนั้นมันเคยเป็นของฉันแต่เขา
หมดแก้ว
แก้วจะยิน
กำลังจะหยิบ มันไป
มันไป
ให้ยอมรับ
ต้องยอมรับ
ทำไมเป็นสี
รักว่าอะไรใครอยากจะทรมา
สีมันบูดเหรอหรือว่าหมักนานเกินไป
น หลับตาลงที่ไรก็เจอ
ทำไมเป็นสีนั้นอ่ะ
ภาพของเธอที่กอดกับฉันเธอต้องทนเห็นเขาทำอย่างนั้นฉันยอมไม่ได้ว่าฉันนั้นแพ้และความไม่ เธอจะหวังให้ใครแสนดี ไม่มีทาง คงจะมันสูญเสียทุกอย่างให้โลกให้ล้าง แต่ไม่ง่ายได้ เธอให้เขาไป ก็ฟรีเป็นเธอที่ดีของเธอและคนใหม่ อีกคิดไกลๆฉัน
แค่นี้กิน
เชิญ
เกลียดเขาเสมอเกลียดเธอที่จริงแค่ทุกสิ่ง ที่เป็นอย่างนี้ มันทำใจไม่ไหวสักทีกับความรู้สึก เจ็บลึกที่อยู่ในใจ อ้อมกอดนั้นมันเคยเป็นของฉันแต่เขากำลังจะหยิบมันไป ให้ยอมรับรักอะไรใครอยากจะทรมานหลับตาลงที่ไรก็เจอภาพของเธอที่กอดกับฉัน จากคนคนนี้ให้เป็นคนนั้นเธอต้องใครจะเกิดอาการไม่ให้ฉันผ่านง่ายๆไป อย่ามาถามทำไมว่าไม่
ทำไมใช่คน ที่เสียใจ เธอเพลงมันได้พอดี
นั่งไอโยก็ได้เลยนะ
ไลฟ์อยู่เดี๋ยวลงไลฟ์ละ มานั่งด้วยกันมานั่งด้วยกัน
ซื้อเบียร์ก่อนสิ
เออมานั่งด้วยกันก่อน
สามขวด
สวัสดีค่ะ อุตส่าห์ไม่บอกใครว่าคบกันนะถ้าชวนมาแล้วจะมาไลฟ์จะไม่มาเนี่ยปอย มึงนมใหญ่มาก
เอ๊ะ ทำไมกูแต่มีแต่เพื่อนแบบนี้วะ
เอา
เอาแรงมาก
กูก็ผู้ชาย
เพื่อนแบบนี้เพื่อนแบบ
เออผู้ชายปะ
เออกู
เออ
เพื่อนแบบนี้เพื่อนแบบไหนคะ
ไหนผู้ชายปะ
ใช่กูก็ผู้ชาย
เออชวนไปเตะบอลดิ
นี่ไปเล่นวอลเลย์กันค่ะ
เอออ้าวชิบหายละ แต่เพื่อนฉันน่ารักทุกคนค่ะ เอาริต้าไปไหนอ่ะอ๋อไปสั่งเบียร์
สั่งเบียร์
กูไม่ได้กลับดีละ โอเคทุกคนเจอกันนะครับ
นี่เหลือ
เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่ตอนก่อนบินนะฮะบ๊ายบาย เจอกันเจอกันเจอกัน ขอบคุณที่เข้ามาดูขอบคุณสำหรับของขวัญที่ส่งให้กันนะครับขอบคุณ